เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ แปลงนี้เป็นบ้านสวนเพื่อการพักผ่อนเลยนะครับบรรยากาศดีเงียบสงบนะครับเนื้อที่200ตารางวา ตัวบ้านขนาด2ห้องนอนครับ1ห้องน้ำ1ห้องโถงมี1ห้องครัวครับมีโรงจอดรถด้านหน้า และหลังบ้านก็มีด้วยนะครับมีพื้นที่ผูกเปลนอนนะครับพื้นที่เยอะครับ200ตารางวาเลย ในสวนก็มีเงาะมีทุเรียนนะครับมีทุเรียน6ต้นอายุ2ปีนะครับแล้วก็พืชสวนอื่นๆอีกหลายอย่างเลยครับมีมะปรางด้วย4ต้น ภายในตัวบ้านก็สวยงามสภาพดีนะครับถ้าชอบสไตล์บ้านสวนก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูบรรยากาศกันรอบๆก่อนนะครับพิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลตะพงครับอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกใกล้แหล่งความเจริญนะครับมีเพื่อนบ้านน้ำไฟพร้อมอยู่อาศัยได้จริงนะครับไม่เปี่ยวไม่ป่าครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มีบ่อบาดาลให้ด้วยครับเนี่ยครับ บ่อดูดน้ำบาดาลเอาไว้สำหรับรดต้นไม้รดสวนนะครับ ทุเรียนใหญ่แล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ